สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัสุขุทุกคนเด้อมาพบพอกับสองทีมสาวลาวใต้คือเก่าเนาะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดเกาลูปเนาะเพราะว่าจะไปเฮ็ด นำรถหรือว่าให้ผู้เป็นผูกแขนให้เนาะก่อนที่เราจะไปหาเงินหาคำเนาะ ได้เพิ่นผูกแขนให้เนาะ โอ้ โอ้มีรถอันนี้นำกดอีกลูกรถไฟ คนขับรถ คนเก่าคน โอ้ ยอกยอกเป็นยอกอีกแล้ว อ่าอากาศกะแดดแดดเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ฮะก็เลยประมาณแปดโมงปลายเนาะ อ่าไปทุกคนพอกันอยู่วัดเลยเนาะ อ่า ฮอดวัดกะโหลกแล้วเด้อ นะ นะนะ ตะกี้อย่างตะกี้อันต้นอันต้นไม้มันยาวกว่านี้เด้แต่มันก็เลยเหียนลงมา บ่ค่อยดีนะ เนี่ยคนเต็มเลยเห็นปะ ประมาณนี้ คนเต็ม
น่ะชื่อเซย มาหาปู่แม่นบ่ มาเอาคันเอามา
เลย มาเฮ็ดเวียกเนาะ
มาทนายตานี่เราไปเอาคันมาให้ ความคิดค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดซันจังเบิ่ง
โอ้จังหันบ่นี่น่ะ
เออ เด้เขาเจ้ามาทำบุญ
ก็มาสู่ดูว่าเออมาสั่งก็
เออเขาเจ้า
สั่ง
หลายอยู่เนาะ
ใช้เบิ่งหาคัน
ฮะ
เอาคันได้
นี่จะมาเขาบอกผัวให้ไปเอา
ไปเอาในลำ มันได้จานน้ำปู น้ำเกลือแซนก็ได้ นี่ดินี่นี่นี่
แต่ว่าบ่ให้เขาสาว
เอานะใส่
เอาใส่ เอาเตี้ยกันหาเขามา เด้อเออ โอ้ย แต่ข่อยขี่รถไถไป กระส่วนกัน
บุญเงื่อนไผ
บุญเฮือนเอื้อยอันน่ะเอ็ดชื่อแหละ
มาถ่ายเอากูเห็นจังในพิมพ์
เขาลงแน่หันเดเขาลง
มากำงามหนึ่งหนาขาวขาว
บักงามๆขาข้าวขาให้มันเบิ่งเลยติ
ไอ้หน้าไฟขาว
หนาเจ้าของตัวจะให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง
แม่นใช่ไหมพี่
เบิ่งให้อีแม่ให้อีแม่ก่อนอีแม่นะผัว
หน้าข้าวขาวงามงามบอกหันติ
เรื่องคนงาม
มาวัดเก้ารูปมาวัดเก้ารูปเด้อ
กำลัง
เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เนาะหากะแล้วจังหัน ฮะ
ทางหลังพุทธศาสนาของเฮาในการ
มาเฮ็ดหยังมาเฮ็ด
อันน้ำเย็นไหมกินดีนะ
สั่งน้ำทำบุญในการสั่งบุญทำกุศล และการสั่งบุญทำทานของพ่อของแม่ออกตนญาติโยมเมื่อสุผู้สุคนที่ว่าได้น้อมจิตน้อมใจ หาสั่งน้ำทำบุญสั่งบุญทำทานมาประสานพี่น้อง
อานังพุทโธภะคะวาติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวติตามโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ซูมให้ใครเนี่ย ซูมออกมาให้ใครเนี่ย ซูมออกมา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายามปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามเมติปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิยถาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนนายโยปาหุนายโยทาขินายโยอันสลีกลินิโยนุตลังปุญญังเขตังโล
เอาเว้ย
โดยบางนี้หน่อยนะ
ไปทางไหน
โอ้ยเดือดได้
ไปโดย
ว่าได้
โอ้ยเฮ้
เลิกได้
เอวังตวัง
ทำไมจะมาลูกค้าเขาได้
มึงที่ไหนคอยดีมั้ง
ถืออยู่บ่
มันหนา
ถือบ่บ่ถือบ่ บ่น้ำมันจะถืออยู่บ่
เออถือ มันไปไกลเลยเนาะ
ถือบ่แม่ ถือบ่อ้วน
ถือ บ้านพูนมือบ้านอ้าวเฮ็ดเฮ็ดบ่นะ
ลุกดีบ่
จากมันมันเจ็บหนาเดี๋ยวมันถึง แต่ว่ามันเฮ็ดเจ็บมันมีดใหญ่
รถมิดใหญ่
อ้าวของคน
หน้า
มาเฮ็ดบอกเออเฮ็ดเฮ็ดฟองสิ มาเฮ็ดเทะได้มันเฮ็ดโอ้ยเอาเฮ็ดอ่ะ ใช่แล้วก็จะโกกเฮ็ดอีสังหัว เป็นคนโบราณโอ้ย ถ้ามันเป็นคนโบราณอยู่แล้ว
ขอให้อยู่ดีมีแห้งหายถูกหายโศกหายโรคหายไข้นะเป็นที่
บ่ บ่มีแล้วเนาะบ่ปวดแล้วเนาะขา
เป็นมี ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งความถูกความโศกความโรคความไข้อย่าทุกข์อย่าหายอย่าไข้อย่าหายทุกกายทุกใจ ให้อยู่ดีมีแห้งพระพุทธก็ขอให้นำพระธรรมก็ขอให้เบิ่งครอบครัวคนนี้ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเป็นโพมใส่ให้ครอบให้ครัวให้ลูกให้เต้าก็ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่ดีมีแห้งมันยืนยืนเด้อ ยังอีกใครต่อ ฮะ โอ้ แนมปีหน้าเอามาเลยปีนี้คอยเจ้ามาบ่ไหลมุด ข้าวบ่แนนปีหน้าพากันข้าวแน่นๆลงเฮา ไปคุยกันครับเปิดเปิดบอกเด้อ ไปก่อน หนึ่งสองสามหาพุทธสา
เอาหัวกอเอา
หนึ่งสองสามหาพุทธสาหนึ่งสองสามหาพุทธสาพุทธ
เอารถ เอารถตอกที่กอรถมันเป็นทางยาว
จันให้วัดจันเอาให้กดนี้ให้ ให้กดนี้ให้กดนี้อ่ะ ดีกว่าใส่ดีกว่าใส่เด้อ
หยัง
ใส่
เที่ยงไง
เด้อ
ยังดี
เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
มันอัน
น้อง
ได้
ซื่อ
น้ำฮะ
หายถูกหายโศกหายโรคหายไข้เลย
เอ๊ะ เสียแปด
เออ
หายความเจ็บใจได้
ปี
หยัง
ความไข้ใจมีความไข้
หยังน่ะ
เอ้ยวันนี้มาอาไปเขาหน่อยเนี่ยบายไปกระมุ่นนะนะ
ให้เจ้าทำเสียง นับแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เจ้ามีสุขภาพเข้ม
จาก
เท
แข็งให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเป็นโพใส่ให้ครอบให้ครัวให้ลูกให้เต้า
คู่ข้าง
ข้าขอให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจความทุกข์ความโศก
เอาลูกคู่ข้าง
ได้ไปลูกจ้า
ความโรคความไข้เด้อความเจ็บใจได้ความไข้
ตัว ตัววงซ้าย
ลูกจะล่อ
ใจมีเจ้ามาทำบุญมื้อนี้ตั้งใจต่ออย่าคอนแค้นเด้อ
วางอยู่ตัววงตัว คู่ข้างได้
มีเงินพันเงินแสนแกนแทนคำพี่ให้พี่ไปหนาเด้อค่ายให้สวงอยู่ดีมีแห้งหมัน ยืนเด้อ
มั่วไปจะตรงนี้ มั่วไป
ไปไหม
พูดกับไปลูกพูดกับไป
ไปพูด
เด้อไม่ออกเด้อผูกคนสายควรเจ้ามาเด้อแม่เด้อ ผูกมึงครัวควรเจ้าอยู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อสามสิบสองควรเจ้าอยู่เก่าเก่าสิบสองควรเจ้าอยู่โฮมเจ้าเด้อเจ้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจเจ้าเป็นโฮมใส่ให้ครอบครัวให้ลูก
นั่งใกล้ไว้นั่ง อยากหน้าเดี๋ยวมันหอน
ครับ ไป อ่ะ ดีหายดีหายกดดีหายกดดี ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อพิมพ์มาสิเกิดพิมพ์เนาะอาจมมัน อาอยู่ที่แห้งเด้อพิมพ์เด้อหายถูกหายโศกหายโรคหายไข้ลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจหาเงินมาเข้าหาลายแล้วที่ไทยแล้ววัน บอก อยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อ เออคำขอสู้ที่มีข้าวให้น้องเด้อ พระพุทธข้อให้นำพระธรรมก็ขอให้เบิ่งนำคนคนนี้ให้คนคนนี้มีแต่ความสุขกายสบายใจ
คนคนสวยคนโลคนไทยเด้อ ทุกมาให้เจ้าทางออกเด้อทุกออกให้เจ้าทางเที่ยวเจ้าอยู่ดีมีแห้ง
ใช่พวกพญานาค
มีความ สุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสมดังมโนหมายเจ้าเด้อให้ได้บุญได้หลายอายุยืนยาวกว้าง
พวกหลักนี้สองพวง โคกมา
ดวงชะตาขอให้หมายจากหันของเที่ยงอย่าได้เงี่ยงเลียลมจมถึงจมสู่ซา
ฮะ บ่ได้เมื่อไดยังถามโคก ภาษามาเฮ็ดเพนได้
ธุเด้อ
มันโคกก็จะมาเฮ็ดเพนนี่มาถามเขาอยู่
มาออกก็มา
นี่แง่ชีพระจันทร์กับลูกเรา ก่อน
โดยปู่ อั่น
ยังจะไปต่อ
ลูกว่าสิขึ้นเลยมื้อวันคานขึ้นไป เพราะว่าบัตรออกวันจันทร์วันคาน
ลงมาเหอะ
โดยลงมามื้อนี้สิฮอดแล้ว
คนเนาะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออ เจ้าไก่กู
ดี
คล้ายๆคล้ายๆกับเทเจ้า
ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อหน่อยเด้อ
เทที่เมื่อทำ
ความหอมความไหวเด้อความเจ็บใจ
อืมเทกับอะไร เทจ้ะ
มีเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งหาสุขความสุขหาสุขความสุขความสุขไทยเลย
ไม่ใช่พอมาถ่าย
ความสุขความสุขความสุขอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนโลกปรากฏของมงคลมีสุขสมมีไข่เด้อแค่ว่าเจ้ามีไข่ให้นุ่มให้อุ่น
มันสิก็ได้ อืมไม่สิ โอ้โหก็
มีแต่หวังอันใดขอให้สมให้คือคือแน่คือคือแห้งเด้อแบบนี้เด้อ
น้ำยัง
มีคนทำให้เจ้าก็ตาหนึ่งลุกขึ้น
ใช่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นลุกขึ้นนุ่มลงนุ่มลงเออ หายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้
อยู่ใกล้ใจเลยค่ะ
ลุกขึ้น ลุกแขนขึ้น เออ เออ ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อหนูเด้อเขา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  เขาเขามาเขาดีมีแห้งเด้อ ผู้โผู้วิสัยให้ให้ผู้ให้ลูกให้เต้าขอให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจอย่าได้ทุกข์โศกเศร้าอย่าได้ทุกข์ง่วงเหงาให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจตั้งศีลตั้งธรรมเด้อเด้อกายจะดีสีจะใสใจจะให้สว่างแต่เจ้าจะได้ห่างจากศีลจากธรรมเด้อ พระพุทธก็ขอให้นำก็ขอให้คนก็ขอให้เบิ่งเจ้าให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจความสุขความสุขความโลกความไข้อย่าได้พบปัญหาอย่าได้พบปัญหาสุขกายสุขใจสุขของอย่างนี้ อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืนเด้อ เอามา เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา
อ้าวน้องหัวเขา โอ้ หนักมันได้นี่เนาะ เห็นปะ นะ ไปเมื่อพี่น้องกันนี้ เลยสำหรับวันนี้เขาก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะ กลับแล้ววันนี้แม่แล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้สบายดีเด้อ